สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับหลายบ้านที่ เป็นยังทำเตาถ่านอยู่ใช่ไหม บางคนใช้แบบนี้นะครับ มันจะมีกลิ่นเหม็นนะครับ แล้วก็ผมว่ามันยากนะมันจุดติดยากมากเลยนะครับ วันนี้นะครับฮีโร่มาเจอของดีนะครับ มาเจอกับบ้านของ แม่นะครับ แม่ก็ทำไว้นะครับมาดูกันว่าอะไร ดูนะ เนี่ยเป็นก้อนๆนี้เลยนะ แล้วเวลาจุดเตาถ่านจะง่ายมากนะครับจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะ กลิ่นจะไม่เหม็นนะครับ แล้วก็ไฟติดดีแล้วก็นานด้วย เนี่ย ง่ายๆเลยนะ มาดูกันนะครับเผื่อใครที่อยากจะ ทำไว้เป็นเชื้อเพลิงนะครับเวลาจะจุดเตาถ่านแบบนี้เนาะหรือว่าจะเข้าป่าร่างแคปนะครับ ไม่ต้องหา ฟืนที่มันแห้งๆมาทำให้มันลำบากนะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ในการทำไม่ยากครับนี่มี ทิชชู่นะครับ ชู่อย่างนี้นะ เอามาแล้วก็มาม้วนเป็นขดอย่างนี้นะ ม้วนอย่างนี้นะ เป็นก้อนกลมๆนะครับ ก้อนกลมๆแล้วก็ใส่ไว้ในนี้ จะเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ได้นะ แต่ถ้าก้อนเล็กแบบนี้ เวลาเติมเชื้อเพลิงไป มันก็จะฟูขึ้นมาเองนะครับมันจะเป็นก้อนของมันเอง เนี่ยง่ายๆเลย ทำไว้แค่นี้ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับนี่เพื่อนๆ ใช้น้ำมันเก่าก็ได้นะ หรือจะเป็นน้ำมันใหม่ก็ได้นะครับ เอาน้ำมันเติมเข้าไป เติมให้แค่พอมันคลุกคลิกนะ ไม่ต้องเติมเยอะ เติมแค่นี้ใช่ไหม นะครับแล้วคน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  แค่นี้นะครับทิ้งไว้อย่างนี้เลย แล้วตัวน้ำมันเขาจะซึมไปเอง ซึมไปในก้อนทิชชู่เองนะครับ เวลาเราจะใช้ใช่ไหมเราก็เลือกมาหนึ่งก้อน เวลาเราจะจุดเตาใช่ไหม ก็ใส่ไปอย่างนี้ครับ แบบว่ามันจุดง่ายมากนะง่ายกว่า ตัวยางในรถยนต์เยอะเลยนะครับ มา ผมจุดให้ดูนะ ดู เห็นไหมติดแล้ว คอยดูนะไฟเขาจะเริ่มฟูขึ้นฟูขึ้นนะครับ ทีเนี้ย ก็เราก็ใส่ฟืนได้เลย นะครับไม่ต้องไป จุดยางในรถยนต์ให้มันยากเนาะ นี่ แล้วก็สุม กองฟืนใส่เข้าไป ทุกคนสังเกตดูจะไม่มีควันเนี่ยนะ ใช่ไหม ระหว่างจุด อ่ะฮีโร่จุดนี้ให้ดู ยางในรถยนต์ ดูควันเห็นไหม สังเกตดูควันนะ ควันเยอะมากนะครับแต่ถ้า เราไม่จุดเนี่ย เราจะเอาเฉพาะหัวเชื้อที่เราทำเนี่ย เพื่อนเห็นควันไหมไม่มีควันเลยนะ ไปลองทำกันดูนะครับมันเป็นวิธีที่ ได้ผลดีนะครับแล้วก็ มี มันประหยัดด้วย เราสามารถใช้น้ำมันเก่า พวกน้ำมันหมูน้ำมันอะไรที่เราคั่วเสร็จแล้วเนาะ มาทำอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปหายางในรถมาจุดให้มันเหม็นควันอีกต่อไป นะครับ โอเคนะครับวันนี้ฮีโร่ก็มาแนะนำเคล็ดลับความรู้ดีๆให้กับเพื่อนทุกคนนะครับ หวังว่าคลิปของฮีโร่จะถูกใจ แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับคนที่ยังไม่ดูคลิปนี้เนาะส่วนพวกเราชาวเกษตรนะครับหาวิธีใหม่ วิธีต่างๆมาแนะนำมาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้ก็มาพบกับวิธีการจุดไฟ อันแนวอ้อยไฟอยู่สันว่าคนอีสานว่า นะครับ มาเพียงเท่านี้เนาะ โอเควันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้คนมีความสุขนะครับวันนี้เทศกาลฤดูหนาวแล้วเนาะมันเริ่มหนาวขึ้นแล้วนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ เนี่ยง่ายไหม เห็นไหมเหมือนเตาแก๊สเลยนะครับ ลองตามมาเด้อ